สวัสดีครับนักเรียน เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ในฟังก์ชันตรีโกณมิติ อี พี นี้ก็เป็น อี พี หก แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเรียนเกี่ยวกับวงกลมหนึ่งหน่วย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องจำค่าของมัน ส่วน อี พี หก ครับ เราจะมาหาค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติอีกสักครั้งหนึ่ง แต่ปัญหาคือเราจะมาหาค่ามุมที่มันละเอียดขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าแต่ก่อนเราหาค่าพวกไซน์สี่สิบห้าไซน์สี่สิบห้า ไซน์สามสิบ ไซน์หกสิบ อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ครูก็เอานิ้วขึ้นผิดเหมือนกัน สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ ศูนย์ แบบนี้ ทีนี้ปัญหาคือ แล้วถ้าเขาอยากรู้ไซน์สิบเจ็ด หรือแม้กระทั่งไซน์สิบเจ็ด นิดๆ เราจะหายังไงนะครับ เพราะว่าขนาดความสูงของเราใช่ไหม เช่นสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เป๊ะๆครับก็อาจจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสอง แบบนี้ เหมือนกันมุมครับ มุมก็อาจจะมี หนึ่งร้อยหกสิบห้า จุดจุดจุด แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่จุดแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค มาเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนนะครับ การวัดมุมที่เราเรียนมาเนี่ยหน่วยสำคัญที่เราเรียนก็คือหน่วยที่มันเป็นองศาใช่ไหมครับ องศา ดีกรี ภาษาอังกฤษ ก็เช่นไซน์สามสิบ องศาตอบเท่าไหร่ก็ตอบเศษหนึ่งส่วนสองเป็นต้นครับ ทีนี้ครูจะมาแนะนำเจาะลึกเลยเนาะ ถ้าเปรียบเทียบ เปรียบเทียบเลยใช่ไหมอ่ะ หนึ่งวันเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับหนึ่งชั่วโมงเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามี หกสิบ นาที และหนึ่งนาทีก็มี หกสิบ วินาที เรื่องนี้ก็คล้ายๆกันครับนักเรียน คือหน่วยองศา หนึ่ง องศามี หกสิบ ลิปดา อ่ะ หน่วยแปลกๆมาแล้วนะครับ หน่วยลิปดา ก็คล้ายๆเมื่อกี้เลยหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบวินาทีอ่ะหกสิบนาที อ่ะเหมือนกันมีเล็กกว่านั้นอีกหนึ่ง ลิปดาก็เท่ากับหกสิบ ฟิลิปปินส์อ่ะไม่ใช่หกสิบฟิ ลิป ดาพูดง่ายๆว่าเติมฟิเข้ามาเหมือนเมื่อกี้วินาทีมันก็แค่การเติมคำว่าวิเข้าไปนำหน้านาทีนั่นเองนะครับ มา โอเคทีนี้สัญลักษณ์ หนึ่งองศา เนี่ยหนึ่งองศา ส่วนหนึ่งลิปดา เขาใช้ขีดไว้เนี่ย หนึ่งลิปดา แต่ถ้าหนึ่งฟิลิปดา ก็เป็นสองขีดนะครับ โอเค มา ทีนี้ ที่ครูจะมาสอนก็คือเราจะหาถึงขนาดที่แบบ ไซน์สิบเจ็ดนี่คือว่าหมูหมูแล้วนะเราจะหาแบบ คอสสามสิบห้าองศา สามสิบ ลิปดาแบบนี้เป็นต้นนะครับมาลองดูสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ ตารางครับตารางตารางค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติซึ่งตำราที่เราใช้เรียนก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับส่วนใครที่ใช้ตำราส่วนใหญ่มันจะอยู่ด้านหลังสุดนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เปิดไปเลยตำราด้านหลังสุด โอเค ตัวนี้ครูแคปมาจากหนังสือที่โรงเรียนครูใช้นะครับ มา ส่วนประกอบของตารางนะครับจะมีอยู่หลายหน้าเลยตารางค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติจะเริ่มต้นจาก ดีกรีนี่คือคำว่าองศาใช่ไหมครับ เนี่ยคือคำว่าองศา เรเดียนนะครับอันนี้เรเดียน ส่วนไซน์ก็ชัดเจนไซน์จะไปอ่านว่าซีนี่นะครับไซน์ ส่วน tan อ่ะ เป็นความรู้เนาะชื่อจริงของมันเลยชื่อเข้าโรงเรียน tangent นั่นเองเนี่ยคือ tan อันนี้ไซน์ โคแทนเจนต์ก็ชื่อจริงของ cos โคไซน์ก็ cos ทีนี้เกิดคำถามขึ้นอ้าวแล้วตัวอื่นล่ะอย่าลืมตัวอื่นเราสามารถหาได้จากพวกส่วนกลับได้นะครับ มา ในตารางนะครับเขาจะเตรียม มุมให้เราตั้งแต่ ศูนย์ องศาจนถึงเก้าสิบองศานะครับ ส่วนเรเดียนนะครับเรเดียนเขาจะเตรียมให้ตั้งแต่ ศูนย์เรเดียนเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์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 เนี่ยเรเดียน ไปจนถึงเดี๋ยวครูดูกัน หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับประมาณนี้ หนึ่งจุดห้าเจ็ด โดยประมาณ ทีนี้ ส่วนประกอบของตาราง เราเห็นแล้วคือคำพวกนี้ใช่ไหม คำที่อยู่ด้านบน อาจจะเกิดคำถามว่าอ้าวทำไมด้านล่าง อาจจะครูซูมออก ด้านล่าง เดี๋ยวครูจะซูมเข้าไปนะด้านล่าง มันก็มีคำพวกนี้อีกแล้วคำเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ คำเหมือนเดิมเป๊ะเลยทำไมมีสองที่ แล้วที่ข้างบนไม่ใช่เหรออันนี้โคไซน์ก็คือ cos เนาะ โคแทนเจนต์ก็ cot แทนเจนต์ก็ tan ไซน์ก็ไซน์เรเดียนก็ชัดอยู่แล้วเรเดียน ดีกรีก็คือองศา โอเค ทีนี้ ด้านล่าง กับด้าน บนต่างกันยังไง ด้านบนเอาไว้ทำโจทย์หรือเอาไว้หาค่าตั้งแต่ศูนย์องศา จนถึงสี่สิบห้าองศา ส่วนด้านล่าง เอาไว้ทำโจทย์ตั้งแต่ สี่สิบห้าองศาขึ้นไปจนถึง เก้าสิบองศานะครับ โอเค แล้วถ้ามันเกินเก้าสิบองศาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีซึ่งจะมาใน อี พี ถัดไปนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มฝั่งที่มันเป็นศูนย์ถึงสี่สิบห้าองศาก่อนถ้าเจอจะหายังไงครับ มาลองดูตัวอย่างนะครับ ครูไม่ได้แคปจอมาทุกหน้านะเดี๋ยวครูก็จะลองตั้งโจทย์ เบาๆกันเลย เอาตัวนี้ก่อนเนาะ แทน แทน สี่สิบห้าองศา ตอบเท่าไหร่แทนสี่สิบห้าองศา อันดับแรกเลย พุ่งเป้าไปที่แทนก่อน แทน เนาะแทน แทนอยู่นี่แทนอยู่นี่ อย่าไปเอาแทนข้างล่างนะ เพราะตอนนี้มุมเรากำลังหาที่มันไม่เกินสี่สิบห้าเดี๋ยวครูดูก่อนครูแคปจอมาถึงสี่สิบห้าไหมเนี่ยโอ้ยไม่ถึง งั้นแก้เลขเนาะ เอาแทนเท่าไหร่ดี แทนสี่สิบสามแล้วกัน เดี๋ยวถึงอีกไหมเนี่ย ไม่ถึงอีก เอาใหม่ แทนสี่สิบสององศาแล้วกัน แทนสี่สิบสององศา ทำไมเราต้องหาแทนสี่สิบสององศาด้วยเพราะว่า มือเรามันมีศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า ประเด็นคือสี่สิบสองมันไม่รู้อยู่ตรงไหนคือเอาลงสองนิ้วแบบนี้เหรอมันก็คงไม่ใช่ มือหงิก โอเค มาสี่สิบสององศาหายังไงครับแทนสี่สิบสององศาอันดับแรกเลือกเป้าไว้ก่อนเนี่ยสี่สิบสององศา จากนั้น เราก็ค่อยๆอ่าเดี๋ยววาดเป็นตัวละครก่อนเนาะ วาดเป็นตัวละครก่อน เราก็ค่อยๆลงมา ลงมา ลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ตัวละครครูเป็นอะไร ลงมาเรื่อยๆปึ๊บถามว่าถึงตรงนี้พอหรือยังประเด็นคือยังไม่พอเพราะถึงตรงนี้มันเพิ่งถึงแทนแค่ สี่สิบเอ็ดองศาแค่นั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ใช่คำตอบฉะนั้นเราก็ต้องลงมาอีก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  ถึงตรงนี้แล้ว ถามว่าพอหรือยังคำตอบคือพอแล้วอย่าไปต่อแล้วเพราะว่าเรากำลังเดินทางมาในแทนเนาะแทนลงมาเรื่อยๆสี่สิบเอ็ด บอกว่าอาจารย์แล้วตรงนี้คืออะไรนี่คือสี่สิบเอ็ด สิบลิบดาสี่สิบเอ็ด ยี่สิบลิบดาสี่สิบเอ็ด สามสิบลิบดาสี่สิบเอ็ด สี่สิบลิบดา สี่สิบเอ็ด ห้าสิบลิบดาและพอมันครบหกสิบก็จะกลายร่างไปเป็นสี่สิบสององศาพอดีเป๊ะนะครับอยู่ตรงนี้เราจะเดินไปต่อนะถ้าเราเดินไปต่อตรงนี้นี่ มันจะเป็นค่าของแทนสี่สิบสององศาสิบลิบดาซึ่งเราอยากได้แค่สี่สิบสองเฉยๆ โอเคเราอยู่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้น คำตอบของเรา โจทย์คือ แทนสี่สิบสององศาใช่ไหมครับ เราก็เอาตรงนี้ไปตอบ เดี๋ยวเอาเลขอื่นไปตอบแล้วเพราะเราอยู่ช่องของคำว่าแทน ถ้าเราไปอยู่แถวอื่นมันอาจจะเป็นคำอื่นเป็นของคำว่าไซน์คอสอะไรกันไปใช่ไหมสรุปข้อนี้ตอบ จุด เก้าศูนย์ศูนย์สี่ ไอ้คำว่าจุดข้างหน้าสื่อให้ให้เห็นว่าคำตอบข้อนี้ มันคือศูนย์จุดจริงๆตอนตอบก็เติมศูนย์ด้วยนะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์สี่ อย่าไปตอบ เก้าพันสี่ร้อย หรอไม่ใช่นะตอบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์สี่ ตำราบางเล่ม เขาเขียน เก้าศูนย์ศูนย์สี่ เฉยๆก็อย่าไปตอบ เก้าพัน เหมือนเดิมล่ะตอบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ โอเค เรียบร้อย ครั้งแรกอาจจะงงๆหน่อยมาเอาใหม่ สมมติสมมติ ตัวใหม่เนาะ อ่ะสมมติเอาโจทย์ใหม่ เอาคำว่า cot สี่สิบเอ็ดองศากับอีกสามสิบลิบดาตอบเท่าไหร่ตอบเท่าไหร่ เหมือนเดิมตัวละครเราเอามาตัวละครใหญ่ไปตัวละคร มามาตัวละคร เราก็มาอยู่ช่องคำว่า cot ครับเนี่ยอยู่ช่องคำว่า cot ตัวละครเรา อย่าไปอยู่ช่องอื่นล่ะ จากนั้น ให้เราลงมา ให้ถึงสี่สิบเอ็ดอ่าถึงตรงนี้ แต่ประเด็นคือถ้าหยุดอยู่ตรงนี้ มันสี่สิบเอ็ดเฉยๆมันสี่สิบเอ็ดเฉยๆแต่โจทย์ข้อนี้สี่สิบเอ็ดกับอีกสามสิบลิบดาแล้วก็ลงให้มันถึงสามสิบหรือ อยู่นี่อ่ะเจอแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย นี่ไง กูขีดให้ดู ถึงแล้ว สามสิบลิบดา เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสามศูนย์สาม ก็ตอบ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ สามศูนย์สาม สามศูนย์สาม โอเคเป็นอันเสร็จพิธี ทีนี้ นักเรียนอาจจะงงว่า อาจารย์แล้วสามสิบที่อยู่ใน วงคิ้วเขียวเนี่ยไม่ใช่ของมันเหรอ สี่สิบเอ็ด สามสิบ สี่สิบเอ็ดองศาสามสิบ สามสิบที่อยู่ในสีเขียวเนี่ย มันเป็นของ สี่สิบองศานะครับ แต่สามสิบที่อยู่ในวงกลมสีแดงถึงจะเป็นของสี่สิบเอ็ดองศานะดูดีๆเวลาเรานับเรานับลงล่างนะ นับลงล่าง เป็นต้นเป็นต้น มา อีกสักตัวอย่างหนึ่ง แล้วถ้าโจทย์เขาถามอีกสักสองตัวอย่างเลยแล้วกัน อ่าเช่น เอาคำว่าอะไรดีเอา cos cos สี่สิบสอง สี่สิบโหเริ่มพูดย่อแล้วนะสี่สิบสอง สี่สิบแปลว่าอะไรสี่สิบสององศาสี่สิบลิบดาโอเคตัวละครมา ตัวละครเราก็ต้องไปอยู่ตรงช่องคำว่า cos นี่นะตรง cos เนี่ยอยู่คำอื่นไม่ได้นะ มาจากนั้นเราก็ลงให้ไปถึงสี่สิบสอง สี่สิบสองอ่ะถ้าคุณอยู่ตรงนี้คือสี่สิบสองถ้วน แต่เราอยากได้สี่สิบสอง สี่สิบแล้วก็ลงให้มันถึงสี่สิบโอเคเจอคำตอบแล้วครับ เรียบร้อยคำตอบคือจุดเจ็ดสามห้าสาม จุดเจ็ดสามห้าสามเวลาตอบอย่าลืมเติมศูนย์ด้วย ศูนย์จุดเจ็ดสามห้าสาม นี่คือคำตอบของตัวนี้ โอเค ตัวต่อมาถามให้มันครบทุกคำเลย ถ้าเขาถามไซน์บ้าง ไซน์ เออลองเพิ่มความยากดู ไซน์เพิ่มความยากเป็น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ด เอาละ มันยากยังไงตัวนี้ ยากตรงที่ มุมที่เขาถามมันไม่ใช่องศาละเขาไม่ได้พูดเป็นองศา เช่นไซน์สามสิบองศานี่เขาไม่ได้ถามนะเขาถามเป็น เรเดียนครับไซน์ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ด เพราะฉะนั้น ตัวละครของเราที่จะออกเดินทาง มันก็ยังคงเริ่มช่องไซน์เหมือนเดิม ช่องไซน์เหมือนเดิมนะครับ แต่ เราไม่ได้ดูคำว่าองศาลิปดาอะไรนะเราจะต้องหาเลข เรเดียนที่ชื่อว่าเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดให้เจอซึ่งครูก็เอาใกล้ๆนี่แหละ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาโอเคเจอแล้วนี่ไง เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดแต่นี่ไม่ใช่คำตอบเพิ่งเจอโจทย์อ๋อโจทย์ของฉันหยุดที่นี่คำตอบของเราก็ต้องอยู่ในบรรทัดเดียวกัน นี่เพราะนั้นคำตอบของเราก็คือ ศูนย์จุดหกห้าสามเก้า ศูนย์จุดหกห้าสามเก้า โอเคนะเพราะนั้นเขาถามเป็นเรเดียนหรือถามเป็น องศาก็ต้องตอบให้ได้นะครับ อีกสักข้อ เอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวลบตัวละครออกให้หมดกัน โอเคแทน ศูนย์จุดเจ็ดสี่หนึ่งแปด ตอบเท่าไหร่อ่ะเหมือนเดิมตัวละครมาตัวละครไปรออยู่ที่แทนเลย จะออกเดินทางอยู่ที่แทน คำถามไม่ใช่องศาเพราะนั้นหาให้เจอเรเดียนในช่องเรเดียนที่ชื่อว่าเจ็ดสี่หนึ่งแปด เดินต่อไปชืบชืบอยู่ข้างล่างล่างเลย โอเคเนี่ยเจอแล้วเจ็ดสี่หนึ่งแปดอยู่นี่ นี่คือโจทย์นะ ไม่ใช่คำตอบนะแล้วคำตอบอยู่ในคำตอบก็อยู่ในแถวของแทนนั่นแหละ เนี่ยคำตอบ คำตอบ ตอบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งหกสาม ครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งหกสาม เพราะนั้นอันดับแรกทวนอีกครั้งโจทย์เป็นคำว่าอะไรก็ให้เอาตัวละครไปอยู่ที่นั่นอ่ะสมมติโจทย์เป็นคำว่าแทนตัวละ ตัวละครก็อยู่ที่คำว่าแทนจริงๆไม่ต้องวาดรูปนะเอานิ้วเนี่ยแหละ จากนั้นพอเขาถามเป็นองศาเราก็ตาเราก็จับอยู่ที่ช่ององศาช่องลิปดา แต่ถ้าเขาถามเป็นเรเดียนตาเราก็ต้องหาเลขที่เป็นเรเดียนให้เจอแค่นั้นเอง โอเค ภาคสอง มีสองภาคในตอนเดียว ถ้าเขาถาม โจทย์ที่มันเกิน สี่สิบห้า องศาบ้างจะทำยังไงอ่ะตัวอย่างเช่น คอส หกสิบหก องศา ห้าสิบลิปดา หกสิบหกองศาห้าสิบลิปดา เพราะนั้น ถ้ามันเกินสี่สิบห้า ตารางเราต้องมาใช้โซนด้านล่างแล้วนะตอนนี้ครูอยู่โซนตารางหัวตารางด้านล่างแล้วนะ เนี่ยด้านล่าง เอาให้ดูกันอีกครั้ง ตารางจะมีอยู่ทั้งหมดสองโซนเห็นไหม โซนบน กับโซนล่างจะเจอคำว่าไซน์คอสแทนเหมือนกันหมดนั่นแหละแต่เราต้องใช้โซนให้ถูกโซนบนใช้สำหรับศูนย์ถึงสี่สิบห้าโซนล่างเกินสี่สิบห้าถึงเก้าสิบโอเค ข้อนี้ ครูถามหกสิบหกซึ่งมันเกินสี่สิบห้าเราก็เลยมาใช้โซนล่าง ตัวละครเราก็ต้องไปรอที่ช่องคอส นี่อยู่ช่องคอสไม่ใช่ มา ชื่อคอสกับโคไซน์นี่อันเดียวกันนะ คอสกับโคไซน์ โอเคแล้วยังไงต่อ ตาเราก็ต้องดูให้เจอคำว่าหกสิบหกองศานะให้เจอก่อน ไอ้ยี่สิบสี่นี่คือเราไม่ต้องสนใจแล้วนะ ไอ้ข้างเนี้ยมันสำหรับโซนตัวเลข ที่อยู่ข้างซ้ายเนี่ยสำหรับศูนย์ถึงสี่สิบห้าใช่ไหมถ้า ถ้ามันเกินสี่สิบห้าแล้วให้เรา เอาตาเรามาดูข้างเนี้ย ดูข้างเนี้ย ดูโซนนี้ มา ครูก็ถามไอ้ตัวที่มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละหกสิบหก เพราะฉะนั้นตัวละครเราก็เริ่มออกเดินทาง ให้เรามาอยู่ที่หกสิบหกก่อนนี่ เนี่ยหกสิบหกแล้วเนี่ยเห็นไหมตรงเป๊ะเลย ตรงเป๊ะกับหกสิบหก หรือ แล้วยังไงต่อเขา ถ้าเขาถามหกสิบหกเฉยๆนี่ตอบไปเลยครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์หกเจ็ด แต่ข้อนี้ มันไม่ได้ถามหกสิบหกเฉยๆมันถามหกสิบหกองศา กับอีกห้าสิบลิบดา เอาละ ตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่งงที่สุดเพราะอะไรเพราะว่า ห้าสิบ ที่อยู่ในวงสีแดง กับห้าสิบที่อยู่ในวงสีน้ำเงิน ใครคือห้าสิบตัวจริง แต่ตอนนี้เป้าหมายเราอยู่ที่ หกสิบหกองศาเนี่ยคือเจอแล้วนะ แต่ประเด็นคือจะเป็นหกสิบหก ห้าสิบตัวนี้หรือหกสิบหก ห้าสิบตัวล่าง ใครคืออ่ะเดี๋ยวครูเขียนโจทย์ให้ดูกัน นี่คือโจทย์เนาะหกสิบหกองศา ห้าสิบลิบดา มา สีแดงกับสีน้ำเงินครับนักเรียนว่า โอเคมา พร้อม เดี๋ยวเราไปเฉลยเลย หกสิบหกองศาห้าสิบลิบดาตัวจริงคือในวงกลมสีแดงครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เรา อยู่โซนด้านล่างเวลาเราไล่เนี่ยเราจะไล่แบบนี้ครับ เลขสิบตัวนี้ก็คือหกสิบหก สิบ หกสิบหก ยี่สิบ หกสิบหก สามสิบ หกสิบหก สี่สิบ หกสิบหก ห้าสิบ ก็จะเป็นหกสิบเจ็ด ต่อไปก็จะเป็นหกสิบเจ็ด สิบ หกสิบเจ็ด ยี่สิบ หกสิบเจ็ด สามสิบ เขียนให้ดูแล้วกัน หกสิบเจ็ด สี่สิบ หกสิบเจ็ด ห้าสิบก็จะเป็นหกสิบแปดมันไล่ขึ้นครับไม่ได้ไล่ลงครับไล่ขึ้นนะ สังเกต ถ้าครูเปรียบเทียบ ตัวเนี้ย มันจะอ่านลง อันนี้ อ่านขึ้น อ่านขึ้น โอเคนะ รีดูอีกรอบได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบแล้ว อยู่ไหนล่ะ เพราะฉะนั้นตัวละครของเราเริ่มเดินทางเลยเราอยู่ด้านล่างใช่ไหมเราต้องอ่านขึ้นบนอ่านขึ้นบนก่อนอื่นอย่าลืมเตือนตัวเองเราต้องอยู่ช่องคอร์สก่อนเพราะว่าโจทย์เป็นคอร์สครับ มามาถึงตรงนี้ หกสิบหกแล้วใช่ไหม หกสิบหก สิบ หกสิบหก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ดูซูมก่อนถึงสี่สิบแล้ว แล้วก็สุดท้ายหกสิบหก ห้าสิบเจอแล้วอยู่นี่ เห็นไหม อันนี้ยังขึ้นไม่ถึงหกสิบเจ็ดนะยังเป็นของหกสิบหกอยู่นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นคำตอบคือ ศูนย์จุดสามเก้าสามสี่ ศูนย์จุดสามเก้าสามสี่ เกิดคำถามขึ้น แล้ว ไอ้ห้าสิบเนี่ย มันเป็นห้าสิบลิปดาของใคร ใครทายถูกบ้างมันเป็นแบบนี้ครับห้า หกสิบห้า สิบ หกสิบห้า ยี่สิบ หกสิบห้า สามสิบ หกสิบห้า สี่สิบ มันเป็นของหกสิบห้าองศาครับไม่ใช่ของหกสิบหกนะเพราะนั้นต้องนับขึ้นนับขึ้น โอเคเอาอีกรอบเอาอีกรอบด้านล่างนี้จะ ปวดหัวหน่อยเพราะมันนับขึ้น โอเคครับ มาเดี๋ยวครูเปลี่ยนโจทย์ มา โจทย์อ่ะรอบนี้เป็นไซน์บ้าง ไซน์ หกสิบเจ็ด ไซน์หกสิบเจ็ดองศาสิบลิบดาเป็นเท่าไหร่โอเคตัวละครเรามาเลยครับตัวละครเราก็จะไปเริ่มออกเดินทางที่ช่องคำว่าไซน์ อย่าลืมนะเกินสี่สิบห้าให้เรามาใช้ด้านล่างเพราะตอนนี้มันเกินหกสิบห้า สี่สิบห้าแล้วผมก็เลยมาอยู่ด้านล่างแล้ว โอเคเริ่มออกเดินทางให้มันไปหยุดอยู่ที่หกสิบเจ็ดให้ได้ก่อนจะได้ไม่ต้อง คิดอะไรมากหกสิบหกแล้วหกสิบเจ็ดอ่าเดินทางมาถึงหกสิบเจ็ดแล้ว สิบ เขาถามสิบลิบดาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราต้องเดินทางต่ออีกนิดนึง ปึ๊บอ่าเดินถึงตรงนี้ ถึงแล้วสิบมันอยู่ใกล้ๆไม่ต้องไปไกล เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบ ศูนย์จุดเก้าสองหนึ่งหก ใครมีหนังสือลองทำตามไปด้วยได้นะครับอยู่หน้าสุดท้าย อ่ะโอ้ลืมคำตอบแล้ว ศูนย์จุดเก้าสองหนึ่งหก โอเค มา สุดท้ายของท้ายๆของคลิปนี้แหละ ถ้าถามเป็นเรเดียนบ้าง เรเดียน อ่ะ เมื่อกี้ไซน์แล้วเนาะ เอาคอตบ้าง คอต หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ตอบเท่าไหร่ อันดับแรกตัวละครเราให้ขึ้นไปที่ช่องคอตรอเลย ช่องคอตรอ ประเด็นคือ ข้อนี้เขาไม่ได้ถามเป็นองศาแล้วเราต้องดูเป็นเรเดียนเพราะ อี หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งอะไรเนี่ยไม่ใช่องศาล้านเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็ต้องดูในช่องเรเดียนหาให้เจอครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งอยู่ไหนอ่ะครูเจอแล้วอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เดี๋ยวลบตัวละครตัวนี้ก่อน เนี่ยเป้าหมายอยู่เนี่ยเป้าหมาย เป้าหมายอยู่นี่ข้างบน โอเคตัวละครมา ไปได้แหละขึ้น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 เอาให้มันถึงตรงนี้ให้มันถึง โอเคถึงแล้วถึงแล้ว ย้ำอีกทีอันนี้คือโจทย์นะนี่คือโจทย์ส่วนคำตอบไหนคำตอบอยู่นี่ จุดสี่หนึ่งสี่สองเออเลขสวยเหมือนกันวันนี้หรือเปล่าเนี่ย ศูนย์จุดสี่หนึ่งสี่สอง โอเคเรียบร้อยครับ ทีนี้แล้วถ้าเขาถามแบบยี่สิบสี่องศาสิบห้าลิบดาเราก็ต้องเทียบใช้ความรู้ม.ต้นหรือประถมนะเทียบบัญญัติไตรยางศ์อะไรถ้ามันทำได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ อ่า สำหรับคลิปนี้ครูก็สอนการใช้ตารางเบื้องต้นแล้วนะครับเพราะนั้น ใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถถามมาใน inbox page เพจอะไรนี่เพจ นี่เพจ เข้านายตะวันหรือ YouTube ช่อง YouTube ช่อง YouTube ก็พิมพ์เหมือนเดิมเลยแหละนายตะวันอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ ถ้า มันมีอะไรผิดพลาดในคลิปก็เสนอแนะมาได้เพราะครูก็อัดสดๆไม่มีตัดต่อนะครับอะไรพูดผิดครูก็ไม่ได้ออกเลยเพราะนั้น แล้วเจอกันใหม่ครับ อี พี ศูนย์เจ็ด จะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมครับ โอเคแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย